ขียนว่าสลวงสลูน
อ๋อสลวงสลูน
เดี๋ยวต้องไปถามเขาว่าแปลว่าอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พวกเราฟันโตนะครับวันนี้ผมลากพี่อาร์ตมาเที่ยวหาร้านน้องชาย มันอยู่แถวแถวสลวงพี่ทางถนนเส้นเนี้ย
อ๋อ
มันเริ่มนิยมกันเพราะว่าเขาเป็นทางเลี่ยงลัดเข้าไปสู่อำเภอปาย
อ๋อ
ก็เลยมาเปิด
ชื่อร้านชื่ออะไร
เมื่อก่อนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อป๊อกโภชนา
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ทำชื่อร้านสลึมสลวงสเลืองอะไรของแกเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปถามมัน
อ๋อ
เนี่ยมันเผาหัวอยู่นั่นน่ะ
เห็นป้ายแล้วเขาเขียนว่าสลวงสลูน
อ๋อสลวงสลูน
เดี๋ยวต้องไปถามเขาว่าแปลว่าอะไรสลวงสลูนคืออะไร
นะ แต่ป๊อกโภชนาเนี่ยป๊อกนี่ชื่อมัน
อ๋อเจ้าของร้านชื่อป๊อก
ใช่ใช่เมื่อก่อนเปิดอยู่ในเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็ พอดีแบบตอนนั้นก็
โควิดป่ะ
เมียตั้งครรภ์ก็เลย
อ๋อ
อยากกลับมาที่บ้านก็เลยมาทำที่บ้านดีกว่า
อ๋อ
แต่โซนนี้เดี๋ยวเราไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันไหมว่ารสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหลายๆคนถ้าเคยกินเมื่อก่อนดังนะอยู่ในเมืองอ่ะอยู่แถวหลังเดือนดาราพี่
ไป ลองอยากลองละหิว
ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
Wish she But my stubborn ways have her gone. There's no telling how I'm gonna fix this. So I guess I'll go and give her space and pray my sweetheart finds her way. 'Cause where she's at right now is anyone's guess. Well, at least I got old Buster here by my side. Yeah, telling
เป็นไงบ้างพี่อาร์ตเกลี้ยงเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้ำมันร้ายน้ำมันร้ายบอกเลยว่าน้ำมันร้ายผมว่ามันต้องมี บางอย่างแน่ๆที่ทำให้น้ำมันหวานเจี๊ยบขนาดนี้
ของหวานเดี๋ยวต้องไปทำสูตรเจ้าของร้านเดี๋ยวเราย้ายไปมุมไอ้ตรงสลุงสลวงเนี่ยเพราะมันมีคาเฟ่อยู่ตอนนี้แต่
เออ จัดไปกินกาแฟสักแก้วสองแก้ว
ก่อนให้มัน
มันจะเริ่มง่วงไป
พักผ่อนหย่อนใจ
ไปกัน
ดูชมบรรยากาศ
ไปกันครับ Bar and Coffee
เป็นไงพี่
สวยนะตกแต่งเหมือนอารมณ์แบบ
บรรยากาศ
country
ดี
สไตล์เมืองนอกนะใช่ไหม
ใช่ไหม
ลองดูครับท่านผู้ชมผมว่าการตกแต่งเนี่ยมันจะออกสไตล์ country อาจจะแบบอารมณ์คล้ายๆคาวบอยกึ่งๆคาวบอยนิดนึง สวยนะ
ตอนเย็นก็จะเป็นแบบ พระอาทิตย์ลงนะ สวยๆวิวดีๆก่อกองไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
feel นี้
ผมชอบนะอย่างต้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยต้นกระบองเพชรเนี่ยโอ้โห
อันนี้เปิดสนองตัณหาของเจ้าของร้านนะ เจ้าสนองเขากิเลสเขา นี่เขา
ไม่เน้นกำไร
อันนี้เขาขอมา
ไม่เน้นกำไรใช่ไหมครับ
อันนี้คนสวนวะเนี่ย
อุ้ย
นี่คนสวนเนี่ย
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเจอครับ
ครับ
นี่ น้องป๊อกครับเจ้าของร้านของเรา พาทัวร์
Take a drink.
พาทัวร์ร้านเลย
I got the day free, so baby, why don't we drop it into four-wheel drive? Find a cool spot where we can cool off. Turn up that radio.
ก็ไม่ได้เจอน้องป๊อกนานขนาดนะ
ครับ
โอ้
เหมือนครับลูกพี่
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่แถวๆตรงนี้
ครับ
จะได้โปรเจกต์ร้านนี้มันเป็นจะได้ถึงมาทำเปลี่ยนแนวมาเป็นนี้เลย
ย้ายมา ผมชอบแนวเมกันอยู่แล้วครับพี่หรือว่าเป็น อย่างเงี้ยครับ เมกันเป็น western แบบเนี้ยครับ ครับ
แล้วลูกค้าแถวนี้เริ่มมากันยัง
มันก็พอมีอยู่ครับพี่
เห็นฝรั่งมันมาลูกไหนมานะฝรั่ง
ครับครับใช่ เขาอยู่ไปเมืองปายกันครับ
อ๋อมันลัดเส้นนี้ได้เนาะ
อ่าครับแม่นครับ
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบคงเดิมไว้
แล้วไป ครับครับแม่น
สลวงสลูน
ครับ
แปลว่าอย่างในสลูนสลวงเนี่ยสลูน
ใช่ครับ มันพอยังเล่าตองของ western ครับ
อ๋อ
ครับ
มันมีที่มาของมัน
แม่นครับ ครับใช่ครับ
สลวงก็คือเขตสลวงสลูนกับ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ป๊อกโภชนาก็เหมือนเดิมเมียดูแลอย่างเดิม
ถูกครับพี่ ครับ ครับ <laughs> ใช่ครับ
เมนูเนื้ออย่างใครชอบกินเนื้อกินอย่างก็
เรียนเชิญเลยครับ
เปิ้นว่าเฮาใส่กัญชานี่แม่นแตกว่ะ
ว้ายไม่ใส่สูบอย่างเดียวพอแล้ว
ไม่ใส่นะครับ
เออ ครับพี่
น้ำมันไร้ด้วยฝีมือเนาะ
ครับใช่ครับพี่
โอเคจะได้ก็ฝากร้านน้องป๊อกไว้เตนเดอร์เดี๋ยวจะได้ข้อมูลรายละเอียดนะครับใส่ซับไตเติลไว้ให้แหมกำ
ครับโอ้ขอบคุณนักๆครับขอบคุณชัดนักครับเรียนเชิญนะ
เรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญทุกท่าน
Cool off, turn up that radio dial. Crack an ice cold beer up off the rear view mirror and we're out of here. Oh, so take a drink if you've ever dropped the tailgate with a hot date
ป๊อกพี่ไปนะ
out on
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากๆครับพี่
ขอบคุณมาก
ผมบอกเลยนะถ้าร้านบรรยากาศแบบเนี้ยผมมองว่าเย็นๆเนี่ยกับน้ำเก๊กฮวยนี่เข้ากันมากเลย
เอาอีกแล้วเก๊กมวยอีกแล้ว
<laughs> จริงๆถ้าลมเย็นๆนี่นะแล้วบรรยากาศฟ้ากำลังสลัวๆนี่นะ
ตลอดเลย นี่ท่านผู้ชมตอนแรกๆผมจะพาพี่อาร์ตมาในช่วงพลบค่ำมาแหละแต่ผมกลัวพี่อาร์ตดึงยาวไงผมก็เลยแบบว่ามาเพราะว่าจะได้ดูร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
เนื่องจากมันเป็นสถานที่กว้างโล่งกว้างแล้วเนี่ยลมมันดีมากเลยนั่งเฉยๆก็แบบฟินเลยนะ ชอบบรรยากาศมากเย็น
ฟินนะครับพี่
นั่งเย็นเลย แล้วเขามีมุมถ่ายรูปด้านหลังด้วยเมื่อกี้ที่ผมเดินไปดูโอ้โหสวยสวย
ใช่ ใช่พี่
รู้แล้วเขาเรียกการตกแต่งว่าอะไรนะที่เห็นเบสนั่งคุยเมื่อกี้ western ใช่ไหมเรียก western
แต่ผมก็เข้าไม่ถึงเขาเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่สวยเขาแต่งสวยนะ
ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้อย่างผม ผมก็จะเรียกว่ามันเป็นแนวคาวบอยอะไรเงี้ยแหละ
เออ
ประมาณนั้น
ทำดีเลยแหละผมว่าทำดีถ้าใครผ่านมาแถวสลวงผมแนะนำนะฮะร้านนี้อย่างน้อยแวะมากินกาแฟสักแก้วชมบรรยากาศ
ใช่ครับ พี่
very good
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากชิวๆก็ถือว่าผมมาเที่ยวหาน้องเพราะว่าเมื่อก่อนเขาอยู่ในเมืองอ่ะหลายๆเพจก็ไปเที่ยวหาที่ร้านป๊อกโภชนาเนี่ย
อืม
เพจดังเขาก็แวะเวียนกันไปแต่พอน้องเขาย้ายออกมาอยู่อาจจะไกลหน่อยก็อาจจะไม่มีใครเข้ามาเที่ยวหา
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักว่างั้น
เออประมาณ
เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนนะใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้พวกเราคงไม่มีอะไรละ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพจพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ต้องติดตามคลิปที่กำลังจะ on air ทยอย on air เข้ามา
เร็วๆนี้มีอีกเยอะเลย
รับรองว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว
โอเคครับงั้นวันนี้พวกเราสองคนลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, come on. Oh, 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 and take a drink. Take a drink. Oh, yeah. Oh, and take a drink, yeah.